วันนี้ยาย Sah จะพามาผัดเห็ดไอ้มันปูหรือเห็ดคันทาเรล ใส่หน้าขนมปังนะคะ ใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผัดจนเหลืองนะคะ แล้วค่อยใส่เห็ดลงไปนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ใส่กระทะเล็กนะคะ แต่ใส่เห็ดเยอะ เดี๋ยวก็ยุบนะคะ นี่ค่ะ คนอร์ ยาย Sah ไม่มีคนอร์ผักนะ ที่จริงต้องใส่คนอร์ผัก แต่ยาย Sah ใช้คนอร์ไก่แทนนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ นี่ ใส่มากใส่น้อยตามใจนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ทาเนยลงบนขนมปังแบบนี้นะคะ นี่ นี่ แล้วก็ใส่เห็ดที่ผัดไว้นะคะ เติมไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เห็ดหน้าขนมปังแสนอร่อยแล้วค่ะ ขนมปังนี่ต้องเอาไปอบด้วยนะคะ ถึงจะอร่อย ถ้าไม่อบก็ไม่อร่อยนะคะ นี่ ได้แล้วค่ะ